ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีแฟนคลับ Yamaha สอบถามกันเข้ามาถึง XMAX สามร้อย และ XMAX สี่ร้อย รวมถึงแฟนคลับของ Honda ก็สอบถามกันเข้ามาถึง ADV สามห้าศูนย์ โดยหลายคนบอกเลยครับว่า ถ้ารูปโฉมดีไซน์ของ ADV สามห้าศูนย์ ไปใกล้เคียงกับ ADV หนึ่งห้าศูนย์ จะไม่เล่นโดยเด็ดขาด แต่ถ้าว่ามีดีไซน์เหมือนกับ XADV เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็โอเคเลย เราจะมาเริ่มต้นกันที่คำถามแรกครับ แฟนคลับของ XMAX สามร้อย ก็สอบถามกันเข้ามาหลายคนว่า ก็ในเมื่อ XMAX สามร้อย กำลังขายดิบขายดีอยู่ในขณะนี้ ทาง Yamaha จะนำรุ่น XMAX สี่ร้อย เข้ามาทำอะไร บางคนก็คิดว่า XMAX สี่ร้อย จะเข้ามาแทนที่ XMAX สามร้อย ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือว่า ปัจจุบันนี้นะครับ Yamaha XMAX สามร้อย ขายดิบขายดีอยู่แล้วก็ยังขายต่อไปครับ แต่การนำเข้า XMAX สี่ร้อย นั้น จะเป็นการนำเข้ามาเสริมตลาด เข้ามาเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง วางราคาระดับประมาณ สองแสน บาทบวกลบ ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่า ราคาของ XMAX สี่ร้อย ที่ยุโรปนั้นแพงกว่า XMAX สามร้อย ถึง สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นราคาที่แตกต่างกัน สามหมื่น ตรงนี้เนี่ยนะครับลูกค้าจะเป็นคนละกลุ่มกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยราคาที่แพงกว่า ยอดขายของ XMAX สี่ร้อย จะต้องน้อยกว่า XMAX สามร้อย อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่า ในยุโรปนั้นมีจำหน่ายทั้ง XMAX หนึ่งสองห้า XMAX สามร้อย และก็ XMAX สี่ร้อย ทั้ง สาม รุ่นพร้อมๆกัน ดังนั้นถ้าหากว่าเมืองไทยของเราจะมี XMAX สี่ร้อย เข้ามาเสริมตลาดอีกหนึ่งรุ่น ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ สรุปก็คือว่า คุณผู้ชมหลายคนนะครับที่เข้าใจผิด คิดว่าจะมีการนำรุ่น XMAX สี่ร้อย เข้ามาแทนที่ XMAX สามร้อย นั้นไม่ใช่นะครับ เป็นการนำเข้ามาขายควบคู่กันไป มีบางท่านสอบถามเข้ามาถึงการติดตั้ง Upside Down หน้า ให้กับตัว XMAX สามร้อย และก็ XMAX สี่ร้อย ในอนาคตเป็นไปได้หรือไม่คำตอบก็คือเป็นไปได้ครับ แต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็ไม่แน่นะครับว่าในอีก หนึ่ง ปี สอง ปี หรือว่า สาม ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นชุด Upside Down หน้าก็เป็นได้ ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ ส่วนคำถามของแฟนคลับ Honda ที่สอบถามเกี่ยวกับ ADV สามห้าศูนย์ หลายคนอยากให้มันมีดีไซน์เหมือนกันกับ XADV เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นพี่ ซึ่งผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ามีบางท่านอยากให้ผมช่วยฟันธงนิดนึงนะครับว่า หน้าตาของมันนั้นจะออกมาโทนไหน ระหว่างตัวน้องกับตัวพี่ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใจจริงของผมนั้นอยากให้เหมือนกับตัวพี่ X ADV เจ็ดห้าศูนย์ แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว มันมีแนวโน้มว่าจะมีดีไซน์เหมือนกับตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ ครับ แต่มันจะมีมิติหรือขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า ADV หนึ่งห้าศูนย์ เพราะว่าโครงสร้างตัวถังของมันนั้นจะใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันกับตัว Forza สามห้าศูนย์ นั่นเอง ดังนั้นมิติของมันเนี่ยจะใหญ่ใกล้เคียงกับ Forza สามห้าศูนย์ ครับ ไม่ได้หมายความว่าเอาเครื่องของ Forza สามห้าศูนย์ ไปใส่ให้กับตัว ADV หนึ่งห้าศูนย์ บางคนก็จะผิดคิดว่าเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับ มิติตัวรถขนาดความกว้างความยาวความใหญ่ จะใกล้เคียงกับ Forza สามห้าศูนย์ อย่างแน่นอน ซึ่งแนวโน้มความเป็นไปได้จะอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คือออกดีไซน์ไปทาง ADV หนึ่งห้าศูนย์ มากกว่าที่จะเป็น X ADV เจ็ดห้าศูนย์ ครับ มีหลายท่านดีใจนะครับ อยากให้มันมี Upside Down หน้า ก็เลยอยากให้ผมช่วยฟันธงด้วยว่ามันมีจริงหรือไม่ประการใด โดยส่วนตัวผมแล้วผมมีความเชื่อครับว่า ADV สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่ จะมี Upside Down เพื่อสร้างความแตกต่างจาก Forza สามห้าศูนย์ และจะมีการปรับโครงสร้างเฟรมให้แข็งแรงมากขึ้น แน่นอนครับว่าราคาของมันนั้นจะเข้าไปใกล้เคียงกับ สองแสน บาทในเมืองไทยอย่างแน่นอน อย่างถูกสุดก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท อย่างแพงสุดก็ประมาณ สองแสน บาทนี่แหละครับ เรื่องราวของ ADV สามห้าศูนย์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ